พี่น้อง อยู่สวนของหมู่เจ้ามีปัญหาคือข่อยบ่ ปัญหามีของแล้ว ขายบ่ออก ขายออกก็บ่พอสิได้ ไปบ้านใดก็บ่จ้า มีแล้วจ้า บ่ได้ดอกจ้า บ่กินดอกจ้า มีอยู่ พี่น้องเคยพ้อคือข่อยบ่ ข่อยไปหม้องใดแล้วใจข่อย ฉันเว้าแนวนี้นะ ใจข่อยอยากหันหัวรถออกจากหมู่บ้านนั่นเดะ เวลาเรามีของไปขายจั่งซี้นะ ทีแรกก็จินตนาการเดะเฮ็ดสวน เราสิเก็บผลผลิตแล้วก็ออกไปขายในตลาดสวยสวย ขายบ่ได้เราก็วางไว้หน้าบ้าน แล้วก็ขายบ่ได้เราก็ไปขายในตลาดตัวในอำเภอ แต่ว่าความเป็นจริงมันบ่แม่นเดะพี่น้อง บ่ได้เว้าเรื่องผู้อื่นเดะ เว้าเรื่องของเจ้าของเดะนี่ เว้าเรื่องของเจ้าของ อย่าด่า อย่าเพิ่งดราม่ากันเด้อ ข้อยเว้าเรื่องของเจ้าของเดะ ก็เจ้าของประสบปัญหาในสวนนะ ว่าผลผลิตออกมาแล้วนะ แล้วก็แล่นไปขาย มีกล้วยแหน่ มีอ้อยคั้นน้ำแหน่ มีข้าว มีปลาร้า มีปลาแห้งอยู่ในนี้ล่ะ สารพัดในสวนที่วนเวียนเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ แต่ที่จริงอะนางบ่แม่นแบบคนสวนประจำเดะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็เข้าสวน ตื่นขึ้นมาแล้วก็สวน ที่จริงอะนางมีงานประจำอยู่เมืองนนท์ ว่างก็ลงไปเบิ่งสวน แล้วก็เอาของขึ้นมาขาย แต่กี้นะขายของนะ มันแจกฟรี ซุมื้อนี้แจกก็ยังบอกว่าบ่ดอกจ้า บ่กินดอกจ้า ได้แล้วจ้า มีแล้วจ้า พี่น้องเป็นคือข้อยบ่ <laughs> เฮ้ย เว้ามาแล้วเมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยพี่น้อง พี่น้องที่เฮ็ดสวนเกษตรอยู่นำกัน พี่น้องเป็นจั่งใด มาเว้าสู่กันฟังแหน่ หรือว่ามาเพิ่มเพื่อนติดตามกันอยู่ในนี้ก็ได้ เว้าสารทุกข์สุขดิบนำกัน ของนางนี่มีช่องทางติดตามหลาย บ่ว่าสิเป็นเฟซ บ่ว่าสิเป็นเพจ บ่ว่าแต่อยู่ไสมิดอิมซิม มิดซีรี แต่ว่ามีอย่างเดียวที่ตอนเนี้ยที่ที่มีนะ มีกิน แต่สิให้รวยบ่ บ่รวย บ่รวย นางว่าเฮ็ดเกษตรบ่รวย ผู้ใดผู้อื่นบ่รู้แหละ แต่ว่าอั่นอยู่ในสวนนางมีกิน จักว่าสิกินหยัง เท่านั้นน่ะปัญหา พี่น้องอย่าดราม่าเด้อ เว้าสู่กันฟัง